นี่ครับ ตู้พร้อมดอกครับดอกสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับดอกสามร้อยห้าสิบวัตต์ นะครับแหลม unit คอม ซี ซี network ในตัว ชุดแขนโรงงานครับสลักโรงงานนี่นะครับ ตะแกรงปั๊มตะแกรงเรากอดข้างล่างนะครับตะแกรงตรงนี้มันจะมีข้างล่างด้วยครับนี่ กอดทั้งตู้เราตะแกรงครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์ให้ครับท่านที่สั่งจองถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้จะได้รับฟิลเตอร์ด้วยนะครับนี่ครับไม่ต้องเพิ่มตังค์ตัวนี้ครับ นี่พิเศษที่ที่หนึ่ง สิบสองนิ้วหนึ่งคูณหนึ่งนะฮะนี่ครับ นี่สลักลูกปืนนี่แขนก็จะสวยประมาณนี้ครับ นี่นะครับขึ้นแขนก็ คลาสสิกอีกหนึ่งแบบแล้วแขวนบนนั่งร้านเลยครับ นี่ถ้าสั่ง สิ้นเดือนนี้นะครับถึงสิ้นเดือนมกราคมหกห้านี้ ลูกค้าจะได้รับฟิลเตอร์นะครับไม่ต้องเพิ่มตังค์ครับตัวนี้ติดฟิลเตอร์ให้ฟรีนะตัวนี้ครับ เนี่ยฟิลเตอร์กันฝุ่นกันแสงเข้าดอกถนอมดอกดอกสีไม่ซีดเร็วนะครับป้องกันฝุ่น เข้าไปที่ตู้ลำโพงอย่างนี้ อาจจะกันฝนได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยกันฝนสาดใส่หน้าดอกอย่างนี้ก็ถือว่าก็คุ้มนะครับกับการโปรโมชั่นโปรโมชั่นนี้ที่ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ตู้พร้อมดอก สิบสอง นิ้วที่ที่หนึ่งนะครับตัวนี้ก็นี่นะครับ สิบสอง นิ้วชุดแขนโรงงานหูจับเหล็กตัวนี้ครับลูกยางกันกลิ้งทั้งหมดแปดตัวเพจหลบฝนนับไปอัดตรงหูจับนี้ไม่อัด ยี่สิบ มิลที่เราใช้ตัดงาน ซี เอ็น ซี สวยๆตรงนี้ให้ลูกค้าได้รับแล้วพิเศษตัวนี้สีที่เราใช้เราใช้สีโจตัน ที โอ เอ ในการเคลือบเนื้อไม้แล้วก็พ่นสีแบบ นี่ครับภาษาอีสานแปลว่าพ่นแบบไม่ต้องแห้งครับไม่ต้องแห้งสีนะครับอัดให้เต็มเลยครับเนื้อสีพ่นแบบให้เต็มตัวนี้ครับเพื่อเพื่อให้เนื้องานมันเคลือบเนื้อไม้ให้สวยงามไม้ที่เราใช้ก็ใช้ไม้อัดคุณภาพเลยนี่ไม่อัดถ้าไม่อัดไม่ได้เวลา ตัดโลโก้ตัดแล้วมันก็จะฉีกมันก็จะแตกออกครับทำงานยากขึ้นอีกครับตัวนี้ นี่นะครับนี่ไม่ต้องโป๊เยอะแล้วตัวนี้เพราะว่าเนื้อไม้มันได้ตัวนี้เนี่ยที่เราใช้นะไม้อัดยี่สิบมิลไม้อัดแท้ นะครับ ไม้อัดเกียรติกับเขาไม้อัดตามภูเขาเลยนะครับอย่างนี้เกียรติเกียรติไม้คือว่า นับเกียรติไม้คุณภาพตัวนี้ครับที่เราใช้ นี่ครับเพื่อลูกค้าได้รับสินค้าที่ราคาถูกแล้วก็ต้องดีด้วยนะครับตัวนี้ที่ใช้ตัวนี้นะฝากด้วยกันแล้วกันครับทีดีหนึ่งนะครับตู้พร้อมดอกนะครับตู้พร้อมดอก สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทโปรโมชั่นช่วงนี้ให้ฟิลเตอร์ฟรีทันทีเลยนะครับติดฟิลเตอร์ให้ทุกใบนะครับในโปรโมชั่นนี้ตู้พร้อมดอกนะฮะเฉพาะตู้พร้อมดอกส่วนตู้เปล่าก็ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมครับสี่ใบ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสี่ใบ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทถ้าเป็นตู้เปล่านะฮะในโปรโมชั่นเดิมลูกค้าที่ซื้อก็ซื้อเป็นเซตเลยครับจะได้คุ้มค่านะครับถ้าซื้อสองใบสองใบหนึ่งใบสามใบก็จะราคา up ขึ้นมาอีกตัวนี้ก็ให้ลูกค้าซื้อทีละสี่ใบจัดโปรโมชั่นส่วนตู้เดียวนะครับตู้พร้อมดอกนี่คือซื้อใบเดียวก็ได้ครับหนึ่งใบเราก็ขายถ้าตู้พร้อมดอกนะ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทตู้พร้อมดอกสิบสองนิ้วเดี๋ยวแขวนขึ้นก็จะสวยประมาณนี้ครับงานดนตรีงานต่างๆก็ถือว่านะฮะรูปลักษณ์ หน้าตาก็สวยงามตัวนี้ครับนี่นะ TD หนึ่ง สิบสอง นิ้วนะครับ ตู้พร้อมดอก สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้เราแถมฟิลเตอร์ให้ฟรีทุกใบ ขอบคุณทุกการติดตามนะ วันนี้อัปเดตโปรดีที่เด็ดที่อุบลราชธานี สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยามเช้าที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ